มาดูเรื่องราวของคุณผู้หญิงท่านนี้บ้างนะคะ
ค่ะ
เธอลุกขึ้นมามีสุขภาพที่ดีได้เพราะมะเร็งเช่นกัน เป็นเรื่องราวของคุณ
ว้าว
Fern ค่ะ คุณ Fern เนี่ยนะคะ เมื่อก่อนเห็นไหมตอนนี้ขาวสวยปิ๊งปังเลย เมื่อก่อนเชื่อหรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะคุณ Fern น้ำหนัก 80 กิโลนะ
โอ
ต้อนนี้ลดลงมาได้ 29 กิโล เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนคุณ Fern เนี่ยนะคะ ค้นพบว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยเป็นมะเร็ง เธอก็รู้สึกกลัวมาก
ค่ะ
ทีนี้เธอหันกลับมามองตัวเอง แล้วดูว่าเอ๊ะตัวเราเนี่ยมีลูกถึง2คน แล้วเราเนี่ยอยากจะสุขภาพแข็งแรงอยู่ดูแลลูกไปนานๆ
อืม
พอคิดได้ดังนี้เนี่ยเธอลุกขึ้นมาเลย จากที่อ้วนน้ำหนัก 80 กิโลนะคะ
ค่ะ
1. ควบคุมอาหารอาหารมันเนี่ยเลิกรับประทานเลยของทอดไม่รับประทานนะคะหันมารับประทานถ้าอยากจะรับประทานไขมันก็เป็นถั่ว
อืม อ๋อ
ถ้าอยากจะรับโปรตีนก็เป็นปลาแล้วก็ผักผลไม้นะคะ ส่วนแป้งคุณ Fern รับประทานอะไรนะคะ ก็เป็นพวกแป้งโฮลวีตกับข้าวกล้องนะคะ แล้วก็ไม่ขัดขาวด้วย
อืม
รับประทานแบบนี้อยู่สักพักหนึ่ง แต่ให้แน่ใจนะว่าครบ 5 หมู่ แล้วออกกำลังกายแบบ
ค่ะ
cardio ด้วย แล้วก็เป็น weight training แบบยกน้ำหนักด้วย ไม่นานเกินรอเธอลดน้ำหนักได้มากถึง 29 กิโลกรัมตอนนี้น้ำหนัก
อ๋อ
51 เท่านั้นเอง
โอ้โฮ
สุดยอดแล้วล่ะ
แล้วก็เปลี่ยนไปเลยหน้าตาจากตอนนั้นกับตอนนี้อะ
นะ ไปฟังเสียงของคุณ Fern กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนที่ต้องการลด 20-30 กิโลนะคะ คือ Fern อยากจะบอกว่ามันไม่ได้ง่าย มันอยู่ที่ใจของคุณจริงๆ คือถ้าเกิดว่าคุณต้องการตั้งเป้าหมายว่าเราจะลดอย่างนั้น ให้ทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำอย่างน้อยเนี่ย มันต้องเกิดขึ้นแหละ คุณต้องสู้กับมัน สู้คำว่าสู้เนี่ย สู้กับตัวเอง สู้กับความขี้เกียจของตัวเอง ลุกขึ้นมาออกกำลังกายให้ได้ แล้วก็ร่างกายมันก็จะดีขึ้นเองอะค่ะ
อืม
เห็นไหมก็เป็นหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนะคะ
นะ